What's your vision?
ตาดำเนี่ยค่ะแพนด้านะคะเนาะ สีขาวๆเนี่ย แพนด้า อร่อยไหมกับข้าวฮะ วันนี้รีขุนนั่นนะคะรีขุนใน ขุนเข่าให้เพิ่นกินกับข้าวเจ้ากับ ปิ้งปลาเนาะค่ะเนาะ ปิ้งปลาแล้วก็ไอ้ ลาบเนาะค่ะเนาะผสมกันปลาทู กินกันดีไปเลยค่ะอร่อยมึงค่ะมึงนี่ ค่ะโซดายังบุอิ่มอยู่ค่ะมึงเนี่ย ดูถ้าจะอร่อยนะคะเนาะ ค่ะ ดูถ้าจะอร่อย กิน กล้วยเนาะค่ะเนาะ ตรงไหนคะ กินดีแล้วค่ะสองคนเพิ่น โอ้ วันนี้โซดาค่ะ น้ำตาลนะคะเนาะ อ้าวโซดาโซดาตัวผู้ค่ะโซดาโซดาขึ้นมา เร็วเคี้ยวยังไม่หมดอยู่ขึ้นมา เร็วขึ้นมาเร็วอ้าว กินไหมไม่กินอ้าว อ้าวแพนด้า แพนด้า น้ำตาล แพนด้าค่ะ โซดาค่ะเนี่ย โซดาบุ้งแซ่บบอกค่ะ ที่น้ำตาลค่ะเนี่ย มาลีค่ะ <coughs> เลี้ยงไว้3 ตัวเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงไว้กลางคืนน่ะเหรอคะพ่อ เลี้ยงไว้กลางคืนเนาะค่ะเวลาดึกๆดื่นๆสิมันเป็นป่าเลยค่ะมึงเนี่ย มันเป็นป่าเป็นดงสิเนาะค่ะอยู่ทางพุ่นอ่ะนั่นก็เป็นหมู่บ้านคนละมันอ้อมนี่แหละค่ะแต่มันอยู่ใกล้กันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสวนลำไยเป็นป่าฝั่งทางพุ่นนะสิก็สิมีบ้านคนอยู่แต่มันก็ ประมาณกิโล หนึ่งก็จะเป็นบ้านคนเนาะค่ะเนาะ อาจจะบุกเกือบกิโลก็ได้เนาะค่ะเนาะ ฝั่งทางพี่บุกเกือบกิโลค่ะฝั่งทางพี่อ่ะ บุถึงกิโล แต่ทางพุ่นถึงกิโลมันจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กับหมู่บ้านอ้อมแหละค่ะแต่ว่าเฮาก็เลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้กัดเนาะค่ะเนาะโจรกลางคืนเนาะค่ะเนาะกัดกระซากกระซากแล้วนะคะเนาะ หมาเห่าอยู่ค่ะ ตัวนี้เห่าดีที่สุดเลยค่ะกับอีกตัวหนึ่ง ค่ะ เห่าดีโพด เฮาก็เลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ กลัวแบบโจรผู้ร้ายเข้ามาเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยเสียงหมาเห่าสิมันก็ยังแบบซ่อยเฮาแบบรู้ตัวเนาะค่ะเนาะ ยังมองได้ว่าเป็นใครเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันเข้ามาบ้านจั่งซี้เฮายังเห็นแบบ เฮ้ย เป็นหน้าใครหน้าใคร เพราะว่าไฟมันสว่างเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าบ่มีหมามันก็สิยากแหน่จักหน่อย อันนี้โซดาค่ะนี่ พันธุ์ผสมบางแก้วเนาะค่ะเนาะ จะมีขนแหน่จักหน่อยค่ะ อีมัดเนาะค่ะเนาะ มัดเม่นหลายนะคะเนาะ หมาจำพวกมีขนเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาทำความสะอาดบ่อยๆ มันก็บ่มีค่ะ อาลีก็ซื้อไอ้แป้งหมานะคะ มันกำจัดพวกมัดพวกเม่นเนาะค่ะเนาะ ออกดีพอแล้ว โอ้ กินหยังน้อโซดา นอนแล้วค่ะแพนด้า นอนละ แพนด้า โซดา โซดา ตัวผู้ค่ะตัวเนี้ย โซดา อร่อยไหมฮะ อร่อยไหม อร่อยไหมฮะ โซดาอร่อยไหมฮะ แพนด้า ตาดำเลยค่ะเนี่ย แพนด้าตาดำนะคะเนี่ย แพนด้า แพนด้า อ่ะ แพนด้า ค่ะ แพนด้าตาดำข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ ลีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งหมาน้อยนะคะเนาะ เลี้ยงไว้เนาะค่ะ กันโจร <laughs> อันนี้น้ำตาลค่ะ สามตัว สามเกลอนะคะเนาะ เห่าดีพอแล้ว กลางคืนมาเนี่ยค่ะ